สวัสดีครับผมปริญญาคนคิดนะครับปัจจุบันตำแหน่งตำแหน่งนายช่างโยธาชำนาญงานนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการหรืออีกตำแหน่งหนึ่งทางคลับปาเจโร่รับทราบนะครับก็คือประธาน New ปาเจโร่คลับสปอร์ตไทยแลนด์ครับผม โอ้สุดยอดเลยครับยาง Lenso D วัน นะครับลายนี้ โฉบเฉี่ยวในลายสปอร์ตนะครับซึ่งเห็นแล้วที่ประทับใจอันดับแรกคือ ลายสวยงามนะครับผม สิ่งแรกที่ที่ได้ได้สัมผัสได้คือความเงียบนะครับเงียบแล้วก็ความนุ่มนะครับซึ่งอยู่ในรถเนี่ยแทบจะไม่ได้ยินเสียงเลยนะครับสัมผัสแรกที่ที่ประทับใจนะครับ หลังจาก ที่ไปทดสอบที่สนามพีระนะครับที่ผ่านมาที่สำคัญเลยว่ายาเบรกช่วงสั้นมากๆนะครับแล้วก็ตอนเบรกเนี่ยคือไม่ส่ายไม่เถไม่เอียงนะครับก็คือหนึบเลยฮะ ประมาณ สามสี่ พันโลแล้วครับ เกี่ยวกับทางคลับผมที่มีการออกท่องเที่ยวคือมั่นใจได้ในระดับหนึ่งเลยครับตัวนี้อืมตอนนี้นะตอนนี้ยังเหมือนเดิมครับยังเงียบยังนุ่มยังเหมือนเดิม <laughs> ยาตัวกันก่อนที่ผ่านมาที่เคยใช้เนี่ยระยะหนึ่งอะรู้สึกมันจะมีความกระด้างแข็งนะครับเสียงมาด้วยแข็งพร้อมพร้อมเสียงมาเลยนะฮะ มาพร้อมกันเลยก็คุยกับเพื่อนอยู่นะเอายางนี้มันมันใช้ได้เลยนะเงียบแล้วมันมันอันดับหนึ่งคือเงียบเนี่ยมันมันประทับใจที่สุดนะครับแต่เมื่อลองขับแล้วเนี่ยจากดอกยางจากอะไรเนี่ย มันก็สุดยอดนะครับพูดตรง D วัน Lenso ครับผม
พอรู้ว่าเป็นยางไทยด้วย
โอ้ยางใช้ยิ่งยิ่งประทับใจใหญ่เลยฮะตอนนี้เพราะว่าที่ผ่านมาเราใช้ยางนอกกันเยอะนะครับในเมื่อผลิตในไทยเองได้เนี่ยผมว่ามันตอบโจทย์คนใช้ในประเทศ ได้ดีเลยครับ